ถึงแล้วครับ จุดชมวิว จุดชมทะเลหมอกนะครับ จังหวัดน่านนะครับ พอดีเป๊ะเลย หมอกกำลังมา นี่จุดแรกจุดแรกเนี่ยดูลมเย็นนะโอ้โห เย็นครับวันนี้โชคดีครับ พนักงานขับขับรถบอกว่ามาจังหวะที่ อากาศเย็นพอดีนะครับ โชคดีครับวันนี้มีทั้งหมอกมีทั้งอากาศเย็นนะครับ ครับวันนี้ก็มีของจำหน่ายนะครับมีกาแฟมีมันม่วงนะครับมีมาม่าร้อนๆนะครับมีข้าวเหนียวขาย ครับ นี่เลยลูกอะไรครับ
อ่าอันนี้จะเป็นลูกชิดค่ะ
อ๋อ
อันนี้รถด่วนค่ะ เปิดดูได้นะคะ ตัวเป็นๆค่ะ
รถด่วน
ถ้าจะเอาก็ทอดให้ได้นะคะ
ลูกชิดสดเหรอคะ
ค่ะ สดกับแบบเชื่อมค่ะ
สดมันจืดๆอ่ะรสชาติมัน
ค่ะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณสัก อ่าสองสามวันได้เลยนะคะ
<laughs> เชิญครับเชิญครับ นี่รถด่วนนี่มันขายขายยังไงอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นแก้วค่ะ
เป็นแก้วรถด่วนคือ
ค่ะ
คือหนอนไม้ไผ่ใช่ไหม
ค่ะ หนอนไม้ไผ่ค่ะ
ไหน น่าหนอนไม้ไผ่ หนอนไม้ไผ่
ก็
ค่ะ
ก็บอกนี่ขายขายเท่าไหร่กันเนี่ย
อ่าอันนี้ยังไม่ได้ใส่
พี่บอกว่าเคยเห็นลูกชิดสุกไหม
อ่า
พี่ขอดู
เย็นมากครับวันนี้
โอ้โห
มีไอออกจากปากด้วยครับ
พี่หนูขอแอบดู
<laughs> รถด่วนรถด่วน
เท่าไหร่คะ
อาจจะเป็นแก้วค่ะ
แก้วละเท่าไหร่
พร้อมทอดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อ๋อ
อืม
อ๋อนี่คือแก้วหนึ่ง
อ่ะไม่ค่ะ อันนี้คือจะใส่อยู่ในกระบอกยังไม่ได้ใส่กระบอก
กระบอกละร้อยห้าสิบบาท
ไม่ค่ะ แก้วละร้อยห้าสิบบาท
แก้วละร้อยสิบแก้วในขนาดไหน
นี่เดี๋ยวนะ
รถด่วนครับรถด่วนครับ แก้วละร้อยสิบบาทครับ อ๋อแก้วขนาดนี้นะฮะ
ค่ะ พร้อมทอดให้
อืม
จ๊ะ
เลยนะคะ
โอ้แต่มันหนาเยอะ
ห้องน้ำ เออพี่คะห้องน้ำไปทางไหนจ๊ะ
เข้ามาอยู่ด้านล่างค่ะ
ด้านล่างจ้ะ
ท่านลองเอามันต้มไหม เอามันหมกมันหมกอ่ะเอามันหมกอ่ะ แสงแสงแรกกำลังจะขึ้นนะครับแสงแรกกำลังจะขึ้นนะครับเดี๋ยวดวงอาทิตย์ก็จะขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เชื่อยังอ่ะ ว่าถอดแว่นแล้วถอดนี่จะเย็นเจี๊ยบอ่ะ
สุดยอด
ครับดวงอาทิตย์ขึ้นที่น่านนะครับอำเภอปัวนะครับ เป็นเช้าแรกที่มาเที่ยวน่านนะฮะ ได้มาเช็คอินที่นี่นะครับ เย็นมากครับวันนี้เย็นแต่หมอกน้อย วันนี้นักท่องเที่ยวก็ มีพอสมควรนะครับแต่ไม่ถึงกับขนาดว่า เยอะมากนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับน่าจะ จบที่ ได้สัมผัสอากาศเย็น และดวงอาทิตย์ขึ้น เช้าแรกครับที่อำเภอปัว เชิญครับ หนาวไหมวันนี้หนาวไหม
มากเลยค่ะ
มากเลยใช่ไหม
เมื่อกี้
หนาว
ออกปาก
หนาวจนหูหดหมดแล้ว
ไม่ออกแล้ว
หนาวหูหดหมดแล้วครับ โอ้โห
ลง